ครับมื้อนี้คลิปที่สาม เป็นการ ออกหมัดเริ่มมาออกหมัดแล้วบัดนี้หลังจาก เมื่อวานก่อนสองคลิปผ่านไปคลิปแรกได้การยืน การยืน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 ปลายตีน มือที่สองการกาดการกาด การกาด มือนี้สิเป็นการออกหมัดหน้าหมัดหน้าออกหมัดหน้าซะก่อน การวิธีการออกหมัดคือให้ใส่ สันคำว่าสันก็คือส่วนนี้บริเวณนี้ ที่ที่การอยู่ลักษณะใดก็สั่ง ลักษณะไหนก็ตามแต่เวลาออกไป หัวไหล่บิด ลงตรง เอาสันใส่กระแทกกับพื้นพื้นที่ต้องการกระทบ ปั๊บสมมุติต้องการต่อยปลายข้างเอาบิดสันใส่ปุ๊บ สังเกตเบื้องสวิงลงสวิงลงหัวไหล่ ปุ๊บ ลงตรง ลงตรงพุ่งไปลงตรงพุ่งไป ให้ ตรงสันนี่ โดนกับพื้นที่ที่ต้องการที่ปล่อยออกไป ปุ๊บปุ๊บ โยกโยกสายจังหวะ ปุ๊บปล่อยไป โยกโยกสายจังหวะปุ๊บ ปุ๊บปล่อยไปมาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่งมาผู้ช่วยครู ออกมา ครับมื้อนี้ได้ผู้ช่วยครูมา อ่า อ่าโยกโยก มีการ ปุ๊บอ่าปล่อยไป ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บมาทำไมทำไมเพื่อที่ได้เห็น ลักษณะการนะโยกโยก ฮึบมาโยกโยก ฮึบมาโยกโยก ฮึบมามันมา ฮึบมาฮึบฮึบ ฮึบมา ขาขยับน้ำเด้ โยกโยก ฮึบขยับแล้วก็ยืดยืดยืดขึ้นใส่ฮึบมา ถ้าเข้ามายืดเข้ามาขยับมันก็สิบ่โดนต้องก้าว ฮึบปังก้าวเราออกมา อีกทีนึง สาธิต ฮึบมาขาขาขา ฮึบมาขึ้นมาต่อยแล้วดึงขึ้นเร็ว ต่อยออกไปปุ๊บขึ้นมาที่เดิม ปุ๊บรักษาการ ปุ๊บรักษาการนี่นี่คือมัดหน้าปุ๊บมัดหน้าหรือมัดยับ ปุ๊บ อยู่อยู่กับวางเฮา ถนัดข้างใดถ้าถนัดเฮาถนัด ซ้ายมัดหน้าก็จะเป็นมัดขวาปุ๊บ ปุ๊บ ฝึกฝนกันได้ทับเปลี่ยนกันได้ แล้วแต่ความคล่องตัวความฝึกของเฮา ปุ๊บ แต่มันเอามัดหนาซะก่อนปุ๊บนะ ปุ๊บมันเป็นมัด รบกวนหรือ ทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้หรือบางที่ มีจังหวะกะเอาน็อกได้คือกัน ปุ๊บถ้าเขาเผลอ ปุ๊บมา ปุ๊บมาโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวมืออื่น สิ มีมัดหลังเขามาเสริมมือนี้มัดหนาซะก่อน อ่าเห็นปะการแล้วก็ ยืดมือออกไป ฮึบมา ฮึบอ่าโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ